สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny กลับมาเจอกับ mink ในการเล่น Pick a Card ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความลับที่เขาไม่ได้บอกคุณนะคะ คืออะไรนะคะ โดยจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ใบด้วยกันค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบสุดท้ายใบที่ 4 เพื่อนๆรู้สึกว่าไพ่ใบไหนนะคะ คลิกกับเรามากที่สุด ก็สามารถเลือกไพ่ใบนั้นนะคะ แล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะบางครั้งอะ มันเหมือนกับมันดูไม่ได้มีความก้าวหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เช่น เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้ช้ามากๆหรือในบางครั้งนะคะ มีในเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวง ความรู้สึกแคลงใจอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของเรามันมีโอกาสที่ จะมีการพูดจาที่ค่อนข้างจะตรง มีความโผงผางนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะดูแบบมีอีโก้อะไรประมาณนี้ได้นะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ หลังจากที่อาจจะตึงๆใส่กันหรือขัดแย้งกันสักพักก็อาจจะมีการทำดีต่อกันนะคะ ในการสร้างความประทับใจเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นการ healing เยียวยาจิตใจคนที่แบบรู้สึกอ่อนไหวอ่อนแอในช่วงที่ทะเลาะกันให้เหมือนกับว่ากลับมา ใจฟูกลับมาเข้มแข็งนะคะ ในการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แบบนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆอ่ะ mink รู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ 1 นิสัยเรา2คนที่ดูจะแตกต่างกันค่อนข้างมาก เช่น คนนึงเป็นคนที่เซลล์มั่นใจในตัวเอง ทำอะไรก็โดดเด่น อีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวเซนซิทีฟง่าย เป็นคนเงียบเก็บตัวอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารที่พูดจาค่อนข้างตรงไปตรงมาผงผาง หรือบางครั้งมีสภาวะที่ดูมีกำแพงในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ค่ะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้บางคู่นะ mink รู้สึกว่ามันอาจจะมีจุดที่ทำให้เกิดการแตกหักนะคะ แล้วพอเหมือนกับมันแตกหัก มันดูรุนแรงเหมือนจะเลิกแล้วจริงๆอะไรประมาณนี้ก็จะมีการ วนกลับมาทำดีอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ mink รู้สึกว่า อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ที่เหมือนกับว่า มันเสียใจไปแล้วอะ แล้วเขามาทำดีก็จริง แต่ว่า ตัวคุณเองอะก็อยากจะลองเปิดรับกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ได้ คืออาจจะยังไม่ได้ต้องมองว่าเฮ้ยต้องแบบเจอความรักที่จริงจังเลยซะทีเดียวก็ได้ เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ค่ะ แต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะอาจจะรู้สึกว่าอยากเอาตัวเองอะไปอยู่กับอะไรใหม่ๆแล้วไม่อยากวนเจอกับเหตุการณ์เดิมๆอะไรแบบนั้นได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความลับอะไรที่เขานะคะไม่ได้บอกคุณนะคะ ความลับอะไรนะคะที่เขาเนี่ยไม่ได้บอกคุณนะคะ mink มองว่า ตัวเขาอะ อาจจะรู้ว่าในความสัมพันธ์ที่มันห่างกันไปอะสาเหตุน่ะก็มาจากตัวเขาเองนั่นแหละที่ให้ความสนใจในเรื่องการงานการเงินค่อนข้างเยอะหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวเขาเองอะที่รู้สึกว่าสุดท้ายยังไงซะวันหนึ่งความสัมพันธ์เนี้ยเราก็อาจจะต้องห่างกันไป มันก็เลยทำให้ตัวเขาอะค่ะก็เลย ไม่ได้ให้คุณน่ะเข้าถึงใจเขาหรือเข้าถึงในชีวิตเขามากขนาดนั้นแล้วเขาก็เลยยังคงทุ่มเทกับเรื่องงานเรื่องเงินเพราะเขารู้ว่าสิ่งนี้ต้องอยู่กับเขาถาวรแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ไม่ได้ถาวร แล้วบวกกับตัวเขาเองในช่วงที่ผ่านมานะคะมันก็อาจจะมีสิ่งใหม่ๆบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเขา มันก็เลยทำให้ตัวเขาเกิดความรู้สึกลังเลใจขึ้นมานะคะกับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนั้นได้ mink เลยมองว่าเขาว่าอาจจะเจอใครสักคนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับหวั่นไหวรู้สึกถูกใจแต่ความสัมพันธ์ที่เจอเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดู something พิเศษแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยอาจจะอยู่ใน status คนคุยหรือเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง ที่ดีต่อกันอะไรประมาณนี้ได้คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาอะ ก็เหมือนกับมีการ balance นะคะแบบความสัมพันธ์ที่แบบ มีกับเราอะไรประมาณนี้แล้วในขณะเดียวกันนะคะตัวเขาเองก็อาจจะ balance ความสัมพันธ์กับอีกคนนึงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยในการที่แบบมันมีประเด็นตรงเนี้ย ตัวเขาอะนะคะก็อาจจะเหมือนกับเอาเรื่องงานเรื่องภาระหน้าที่มาอ้างเพื่อให้คุณเหมือนกับว่าไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของเขาอะไรประมาณนี้แต่ว่า mink คิดว่าตัวเขาอะ เขารู้ตัวเขารู้ว่าคุณรู้ เพราะว่ามันมีไพ่ในเชิงว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ไวอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นน่ะเขารู้ว่าคุณเริ่มมีอาการหึงหวงเริ่มมีอาการแบบแรงระแวงรู้สึกแคลงใจเริ่มมีข้อสงสัยแล้วก็จับตาดูเป็นพิเศษค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาไม่ได้บอกก็คือการที่เขาอะเหมือนทำว่างานยุ่งงานเยอะต้องแบบทำโอทีแล้วก็ต้องเดินทางบ่อยไปนั่นไปนี่แต่หลักๆคือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะกำลังหวั่นไหวกับอีกคนนึง แล้วเหมือนเขาก็ไม่อยากให้เราเหมือนกับเข้า ไปกดดันเขาอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาพูดไม่ได้เพราะว่า mink คิดว่าเขาก็ยังอยากมีเราอยู่ในชีวิตอะไรแบบเนี้ยก็เลยพยายามที่จะปกปิดหรือว่าไม่ได้บอกกับเราตรงๆนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่1แล้วก็เดี๋ยวเรา มาดูลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากดูดวงส่วนตัวนะสามารถแอดไลน์ได้นะคะ mink แปะไว้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้ว ลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีราศีธนูนะคะราศีตุลนะคะราศีพิจิกค่ะแล้วก็ราศีมังกรค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ก็ขอบคุณทุกคนมากๆกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะมีเรื่องไหนที่เขาเนี่ยปิดบังคุณไหม สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราและเขาในช่วงที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสจะเป็นความสัมพันธ์ที่1มีความไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเช่นเป็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเน้นในเรื่องของ18บวกแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะเจอในงานแบบปาร์ตี้กลางคืนสังสรรค์อะไรประมาณนี้ได้เหมือนกัน ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาค่อนข้างจะมีแรงดึงดูดกันสูงมากๆแต่ว่าก็มีการตัดจบกันอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ mink รู้สึกว่าสักพักอะมันก็ยังมีการวนเวียนไปวนเวียนมาอะไรแบบนี้ได้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ The Fool นะคะเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะอาจจะยังไม่พร้อมจะลงหลักปักฐานหรือยังไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังมากนัก ยังมีความรักอิสระนะคะยังมีความแบบเจ้าชู้อยากบริหารเสน่ห์อะไรประมาณนี้ได้บางคนเนี่ยเป็นรักทางไกลได้นะคะแบบเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศต่างจังหวัดได้เหมือนกัน มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนตื่นเต้นก็ตื่นเต้นมากหวือหวามากแต่พอตอนตัดจบก็จบแบบอาจจะจบแรงจบเร็วอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ แต่ว่าทุกครั้งนะ mink รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้กันอะมันก็จะมีโมเมนต์ดีๆมันก็จะมีความรู้สึกดีๆเข้ามานะคะแต่ในขณะเดียวกันมันก็แอบมีความหวังว่าในวันหนึ่งอะความสัมพันธ์อะมันจะมีการตัดสินใจที่ดูชัดเจนซีเรียสจริงจังหรือมีความสม่ำเสมอในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรประมาณนั้นได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ mink รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันค่อนข้างจะพัฒนายากแม้จะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าดึงดูดแรงมากๆนะคะเพราะว่ามันแทบหาความมั่นคงหรือความเรียบง่ายในความสัมพันธ์ไม่ได้เลยนะคะมันคือตื่นเต้นตลอดเวลามันคือท้าทายมันคืออาจจะมีคู่แข่งแทรกเข้ามาแล้วก็ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงมันอาจจะต้องกลายเป็นตัวคุณที่มักจะเป็นคนที่ยอมอยู่เสมอหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยเป็นฟีลที่เหมือนกับว่าพอรักก็รักมากนะคะแต่ว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ toxic พอสมควร คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วความลับที่เขาไม่ได้บอกกับคุณนะคะคือเรื่องอะไร ความลับของเขาที่ไม่ได้บอกคุณคือเรื่องอะไร สิ่งที่ต้องระวังอย่างแรกนะคะก็คือว่าคนนี้เขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยแบบ จะบอกว่าบางคนอาจจะเลิกลาก็ได้นะ อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวแล้วเลิกลาแบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าพอไพ่อย่างเงี้ยมันขึ้นมาเลยกลายเป็นว่าถ้าอดีตเคยมีครอบครัวมาแล้วอ่ะนั่นหมายถึงว่ายังมีความพัวพันอะไรกันบางอย่างอยู่นะคะอาจจะยังไม่ได้จบกันเหมือนกับไม่ติดต่อกันเลยก็อาจจะไม่ขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะหรือในบางครั้งนะคะคือตัวเขาอะค่อนข้างที่จะกลัวความสัมพันธ์ที่จะต้องซีเรียสจริงจังอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกับเขาจะคิดหนักมากๆเขาอยากมองหาใครสักคนที่ต้องเข้ากับเขาได้ในหลายๆมิติเขาถึงจะดีลอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ซึ่งตัวเขาเองอะมันเป็นไพ่ธาตุดินน่ะมันเลยเหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนตรรกะเหตุผลมองในเรื่องของความคุ้มค่าหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งเขาเองเนี่ยอาจจะมองว่า ในความสัมพันธ์ที่เข้ามามันต้องคุ้มจริงๆในการที่จะให้เขาตัดสินใจนะคะที่จะแบบไม่มีใครอีกแล้วจะรักคุณคนเดียวมันเหมือนกับว่าคุณต้องให้ได้ในหลายๆอย่างที่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายถึงว่าเนี่ยมันมีแต่ไพ่แบบธาตุดินอย่างเงี้ยเรื่องการเงินความสำเร็จความมั่นคงนั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีฐานะการเงินหรือโปรไฟล์ที่ดีในระดับหนึ่งสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของผลประโยชน์กันได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าในส่วนของไพ่มีคิดว่าเขาอะออกแนวว่า จะไม่โอเคนะถ้าเกิดว่าคุณจะมาเอาอะไรบางอย่างจากเขาอะไรประมาณนี้นะคะหรือแบบ เป็นฟีลที่เหมือนกับว่า เขาจะเก็บทุกเม็ดอะเก็บละเอียดมากถ้าความสัมพันธ์นี้มันคุ้มอะเขาก็ยังอยากไปต่อแต่ในขณะเดียวกันอะอย่างที่ mink บอกนะถ้าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มอะตัวเขาเองก็จะไม่ค่อย action อะไรสักเท่าไหร่นะคะ Judgment นะคะ The Hangman ค่ะแล้วก็ Five of Swords คราวนี้พอถามว่าแล้วเราอะอยู่ในจุดที่ เหมือนกับเป็นเป้าหมายที่เขาอยากได้ไหมนะ มีรู้สึกว่าในระดับหนึ่งตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงคุณนะคะหรือว่าบอกกับคนอื่นๆนะว่าเอ้ยคุณน่ะแบบ เหมือนกับเขาอะก็อาจจะมองว่าเขาก็อินกับคุณนะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะพาไปไหนมาไหนด้วย เปิดเผยในที่สาธารณะ แต่ว่าลึกๆอะ mink คิดว่าตัวเขาอาจจะมีความคาดหวังนะคะว่า เอ้ย คุณน่าจะเก่งประสบความสำเร็จ มีอาชีพการงาน มีอะไรที่ดูโดดเด่นมากกว่านี้อีกสักหน่อยหรืออะไรประมาณนี้ได้ แต่คราวนี้มันยังไม่ได้ทันจะเหมือนดีลอะไรกันชัดเจนนะอาจจะเป็นตัวคุณที่รู้สึกถอดใจออกมาก่อนอะไรประมาณนี้ได้ คราวนี้พอห่างจากคุณไปเขาก็วนกลับมาคิดถึงอะไรแบบนั้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นความรักที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้บอกคุณอาจจะดูเหมือนคนที่เล่นทีจริงทำเหมือนเจ้าชู้คือตัวเขามองหาใครสักคนที่เขาจะลงหลักปักฐานนะแต่ว่าเขาคิดเยอะมากเขาดูหลายอย่างมากๆอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้ว มันก็เลยเหมือนคนที่เหมือนกับยังมองว่าคุณอาจจะยังมีบางจุดที่เขารู้สึกว่าเขาคาดหวังมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้แล้วปรากฏว่าโอเคคุณก็ไม่อยากจะต้องเปลี่ยนตัวเองอะไรมากไปกว่านี้แล้วแล้วคุณก็เฟดออกมานะคะกลายเป็นว่าตัวเขาก็แอบ hurt อยู่เหมือนกันนะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีรัฐ
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้า
ใครนะเมื่อกี้ Google มันทักขึ้นมาเองนะคะลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะมีราศีกันนะคะมิถุนมีนนะคะสิงห์แล้วก็ราศีเมษค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักของคุณและเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะของคุณและเขาเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะmink มองว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีช่วงที่ห่างกันไปนะคะเป็นคนคุยเก่ารักเก่าแฟนเก่าแบบนั้นได้นะคะ คราวนี้อาจจะมีช่วงที่พยายามจะวนเวียนพยายามจะง้อพยายามจะขอโอกาสนะคะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีท่าทีที่ค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็เฉยชาหรือนะคะ ไม่ว่าจะขอร้องยังไงสุดท้ายอะความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะถูก treat ให้อยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนหรือการเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมากกว่าอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เกิด เหมือนกับ ระยะห่างในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ซึ่งนะคะมีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คนหนึ่งอะ อาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าฉันน่ะอยากจะปรับตัวมากกว่านี้เพราะว่าฉันรู้สึกเสียใจที่เสียเธอไป ก็เลยพยายามที่จะวนเวียน ง้อหรือบางครั้งที่ยัง move on ไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันอีกคนนึงอะค่ะอาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าฉันอยากไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆแล้วฉันอาจจะมีคนใหม่มาสนใจแล้วหรือนะคะพอรู้สึกว่าอีกฝ่ายอะไม่น่าจะทำได้หรอกอะไรประมาณนี้เปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอกเพราะว่า อาจจะด้วยในเรื่อง power อะมันไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ได้นะคะ End of Wands The Chariot นะคะ แล้วก็ The World แต่มีรู้สึกว่ามันจะมีการทักทาย มันจะมีการติดต่อนะคะ ในเชิงที่ทำให้ คนคนหนึ่งรับรู้ว่า เฮ้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ฉันเปลี่ยนตัวเองได้จริงๆ หรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ หรืออาจจะมีการทักมา เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ต้องโยกย้าย เช่น อาจจะแบบย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ย้ายสังคม หรืออาจจะต้องเดินทาง จะต้องไปต่างประเทศ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ เรามีรู้สึกว่าสุดท้ายความสัมพันธ์น่ะมันจะยังมีการวนเวียนกันอยู่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า มันเหมือนคนนึงจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะ ใจแข็งอะมีความเหมือนเย่อหยิ่งอะ เหมือนไม่อยากเชื่ออะไรอีกแล้วอะไรประมาณนี้ในขณะเดียวกันนะคะอีกคนนึงก็ยังพยายามที่จะกลับมากับความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นคุณหรือว่าเป็นเขาก็ได้ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนชักเย่อนะคะ แบบยื้อๆดึงๆยื้อๆดึงๆกันอยู่แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้หนึ่งความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้กลับมาแบบชัดเจน อยู่ใน status เพื่อน ความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด คนที่พยายามจะเปลี่ยนก็พยายามจะเปลี่ยนให้เห็นอย่างชัดๆอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ แต่ว่าคนที่ยังไม่เชื่อเนี่ยก็คือก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ ก็อาจจะเหมือนกับว่าดูแล้วก็ใช้เทคนิคชั้นเชิงในการทดสอบนะคะว่าเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่า คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าความลับที่เขาไม่ได้บอกคุณคืออะไร ความลับที่เขาเนี่ยไม่ได้บอกคุณนะคะคืออะไรนะคะ mink บอกว่าจริงๆสิ่งที่เขาไม่ได้บอกอ่ะก็เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่ว่าเขาอ่ะยังคงรักคุณเขายังแคร์เขายังใส่ใจเขายังอ่อนไหว เขายังร้องไห้เขายัง hurt นะกับความสัมพันธ์ระหว่างเรานะคะ ซึ่งตัวเขาเองอ่ะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect ในสายตาเขาอาจจะได้ในเรื่องของความสามารถรูปลักษณ์อะไรต่างๆหรือความมั่นใจในตัวเองคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหายากๆให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายได้และนั่นเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณนะคะ สิ่งที่เขาจะไม่ได้พูดอีกอย่างก็คือว่าจริงๆเขาคอยแอบมองแอบดูคุณอยู่ตลอดและพยายามจะหาจังหวะในการจะคุยหรือว่ามาหามาเจออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะพอคุณเงียบนะคะคุณไม่หือไม่อือคุณไม่ตอบสนองอะไรใดๆนะคะมันก็เลยทำให้เขาว่าไม่ได้กล้าที่จะเข้าหาคุณได้มากขนาดนั้น แต่มันเหมือนตัวเขาอะอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะปรับตัวจริงๆนะเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะ เพราะฉะนั้นนะคะ mink มองว่าสิ่งที่เขาอาจจะยังไม่ได้พูดแต่อาจจะมีโอกาส ได้พูดในอีกไม่นานหลังจากนี้ก็ได้นะก็คือว่า เขาว่าจะขอให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือเขาจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับประโยคเก่าๆเดิมๆที่เราอาจจะเคย บอกรักหรือมีความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรประมาณนี้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะ mink มองว่าสิ่งที่เขาไม่พูดคือแพลนทุกอย่างที่เขาอยากจะเป็นอยากจะทำและอยากจะให้มันเกิดขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะก็ถือว่าจริงๆเป็นกองที่แบบดีมากนะคะดีมากๆเลยในเรื่องของความหมายเนาะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะเช็คที่แบบเป็นดวงของเราจริงๆนะแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะจะได้เช็คอารมณ์เช็คความรู้สึกเขาคิดยังไงรู้สึกอย่างไรเราควรรอไหมหรือเราควรวางตัวแบบไหนนะคะก็จะได้ดูเป็นทิศทางได้นั่นเองนะลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะมีราศีพิจิกกรกฎนะคะมกรแล้วก็ราศีเมษค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะคนที่เลือกไพ่ใบที่4ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นอย่างไร สถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นอย่างไร ในความสัมพันธ์นี้นะคะมีรู้สึกว่า คุณน่ะกำลังดีลกับคนที่ดูมีความแตกต่างจากคุณ มากๆนะคะทั้งในเรื่องของนิสัยโปรไฟล์หรืออาจจะเป็นในเรื่องของอายุก็ได้ คุณน่ะอาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะเป็นคนเซนซิทิฟอ่อนไหวง่ายนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะอีกคนนึงจะเป็นคนที่อีโก้สูงมากนะคะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำทำอะไรดูเด็ดขาดชัดเจนจริงจังบางคนเป็นรักต่างวัยหรือว่าเป็นความรักที่แบบ ลูกน้องกับหัวหน้าหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะหรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่นะมีรู้สึกว่ามันมีความง้องแง้งระหองระแหง บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการน้อยอกน้อยใจนะคะแต่ว่า มันก็ยังมีบางมุมนะที่เหมือนเราคุยกันรู้เรื่องคุยกันแล้วเปิดใจได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งไอ้อาการที่เหมือนกับรู้สึกแบบเฟลน้อยใจอะไรประมาณนี้คือ อาจจะเป็นลักษณะที่คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะใจดีใส่ใจมากกว่านี้หรือนะคะอยากให้อีกฝ่ายอะค่ะช่วยทำอะไรบางอย่างให้ดูถูกต้องชัดเจนเหมาะสมมากกว่านี้อะไรประมาณนั้นได้นะคะ ซึ่งในความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่อะค่ะ mink รู้สึกว่ามันมีความแบบเปราะบางมากๆนะคะ เช่น บางครั้งก็ดูเหมือนจะแตกหักง่าย แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนจะวนกลับมาสนใจกันได้ง่ายเช่นเดียวกัน แต่มันจะมีความขึ้นสุดลงสุดเสมอ เวลาทะเลาะก็ดูเรื่องใหญ่ แต่ว่าโอเค เวลาอินก็ดูอินมากเหมือนกันอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ความสัมพันธ์บางคู่นะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้มีสถานะชัดเจนนะ คือแบบอยู่ในแบบ friend zone อะไรประมาณนี้ แบบเป็นเพื่อนกันที่อยู่ใกล้เรารู้สึกดีอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความก้าวหน้ามากนัก ส่วนสำหรับคนไหนนะคะ ที่เหมือนกับเป็นคู่นะ แบบมีแฟนแล้วอะ คือทิศทางความสัมพันธ์น่ะ มันออกแนวว่ามันจะเบื่อๆเซ็งๆอะ มันดูรูทีนถามว่าเฮ้ยรู้สึกสบายใจไหม ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีโมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกสบายใจอบอุ่นใจได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ มันก็แอบมีความแฝงรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของความสัมพันธ์ไปด้วยเหมือนกัน เรามีรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวดีเดี๋ยวมีปัญหาแบบเนี้ยตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายอ่ะ มันมีโอกาสที่อยู่ดีๆก็จะมีการตัดจบหรือห่างกันไปอะไรแบบเนี้ยได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วความลับที่เขาไม่ได้บอกคุณคืออะไร ความลับที่เขาเนี่ยไม่ได้บอกคุณคืออะไร mink มองว่าตัวเขาเองอะค่ะ ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เขาอยากอยู่คนเดียว เขาอยากอยู่เงียบๆ ถ้ามีอะไรที่ให้เขาช่วยเหลือหรือ support อะ มันเหมือนกับคุณต้องเป็นฝ่ายร้องขออะไรประมาณนี้ โดยที่บางครั้งตัวเขาอะ เขาอยากอยู่เฉยๆในพื้นที่ของตัวเองมากกว่าหรืออะไรประมาณนั้นได้ค่ะ ซึ่งตัวเขาอาจจะมองว่าถึงเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเวลาที่คุณเดือดร้อนนะ เขาก็ให้การช่วยเหลืออะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนน่ะ บางทีถึงมันจะมีปัญหา แต่ว่ามันอาจจะมีเพื่อนที่คอยเป็นตัวเชื่อมระหว่างเรา เช่นนะคะ เพื่อนเราเพื่อนเขารู้จักกัน เพื่อนทำให้เราสองคนได้วนกลับมาเจอกันใหม่ หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นโอกาสนึงที่บางครั้งเขารู้สึกว่า บางทีเขารู้สึกเขาอยากจะพอแล้วอะ แต่ว่าพอมันมีจังหวะบางอย่างที่เอื้อให้กลับมา มันก็เลยกลับอะไรประมาณนี้ได้ ซึ่งณตอนนี้สิ่งที่เขาให้ความสำคัญจริงๆอะไม่คิดว่าเป็นในเรื่องของการประสบความสำเร็จ เป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ เป็นในเรื่องเกี่ยวกับภาระหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบค่ะ เรามีรู้สึกว่าตัวเขาอะอาจจะมีแพลนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานบางอย่างอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวคุณสองคนน่ะ เป็นรักที่แบบอยู่ในที่เดียวกัน เช่นเรียนที่เดียวกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน แบบไปฟิตเนสแล้วเจอกันหรืออะไรแบบนี้ หรือว่า ทำงานด้วยกันหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ มันเกิดการห่างไกลหรืออะไรประมาณนี้ได้ แล้วพอเหมือนกับตัวเขารู้สึกว่ายังไงในความสัมพันธ์นี้มันก็มีโอกาสจะห่างอีกอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้เขาอะอยากจะพูดกับเราว่ามันพอเถอะมันเหนื่อยมากแล้วอะไรประมาณนี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเขาอะไม่ได้บอก 1 mink มองว่าตัวเขาว่าแอบหวั่นไหวแหละ แล้วก็คิดถึงคุณอยู่ตลอด แต่เขาจะไม่ action ถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นฝ่ายเข้าหาหรือว่าร้องขอ แล้วบางครั้งอะตัวเขาว่าฝืนใจ เขาอยากจะจบความสัมพันธ์นี้เพราะเขารู้สึกผิดหวัง แต่ไม่รู้ทำไมสุดท้ายก็วนกลับมา เพราะในเรื่องเพื่อนมั่งสังคมมั่งอะไรประมาณนี้ ณ วันนี้สิ่งที่เขาจะให้ความสนใจแล้วก็ทุ่มเทมันก็เลยจะเอาเรื่องอื่นมาเป็นตัวหลัก เพื่อที่ตัวเขาจะได้ไม่ต้องมาเครียดคิดมากรู้สึกกังวลใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีกับคุณมากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้น mink มองว่าเหมือนเขาเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเขาคิดอีกแบบนึงแล้วเขาทำอีกแบบนึงทำไมอะไรประมาณนี้แต่ว่าอีกใจนึงก็จะมีระยะห่างเพื่อที่ว่าถ้าในวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องห่างกันแบบถาวรจริงๆอ่ะเขาจะได้มีเวลาในการพักใจ healing ตัวเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะเช็คว่าเอ้ยเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงแล้วเขาจะตัดสินใจแบบไหนนะคะก็สามารถแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวได้มีแปะไว้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วมีแบบ15นาทีนะคะ30นาทีจะเป็นตัวฮิตแล้วก็60นาทีนะคะจะเป็นภาพรวมดวงใหญ่ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะได้รับอิทธิพลค่อนข้างเยอะมีมีนเมษนะคะขออีกใบซ้ำเป็นมกรแล้วก็ราศีพิจิกค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ